ไหนๆก็ต้องหุงข้าวอยู่แล้ว ทำเป็นข้าวอบกุนเชียงง่ายๆในหม้อหุงข้าวกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เจ๊ปานชวนทำข้าวอบกุนเชียง ทำง่ายครบจบในหม้อหุงข้าวใบเดียวเลยค่ะ น่าทานมากๆ ขั้นตอนง่ายแถมช่วยประหยัดแก๊สด้วยค่ะ วัตถุดิบที่เตรียมก็ง่ายๆนะคะ มีกุนเชียง แครอท แล้วก็พริกหวาน เห็ดหอม เพื่อนๆจะใส่อย่างอื่นเพิ่มก็ได้ค่ะ เจ๊ปานเอาแบบสะดวกที่เก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ หั่นกุนเชียงให้เป็นชิ้นเต๋าแบบนี้เลยนะคะ ตามด้วยเห็ดหอม หั่นเป็นชิ้นเต๋าเช่นกันค่ะ แครอทด้วยนะคะ เพิ่มสีสันและความอร่อย สุดท้ายใส่พริกหวานค่ะ พริกหวานจะเป็นตัวชูโรงในรสชาติและสีสันนะคะ เพื่อนๆสามารถใส่อย่างอื่นได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมูเนื้อไก่ และผักอย่างอื่นก็ได้ค่ะ บรอกโคลีหรือว่าคะน้า เจ๊ปานจะเตรียมน้ำปรุงรสน้ำซอสง่ายๆนะคะ เริ่มจากซอสถั่วเหลือง น้ำมันหอย แล้วก็น้ำมันงาเพิ่มความหอมค่ะ ถ้าไม่มีไม่ต้องใส่นะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายเล็กน้อย เหยาะพริกไทยป่นลงไปค่ะ เตรียมข้าวสารหุงข้าวแบบปกติเลยนะคะ เจ๊ปานใช้สองถ้วย นำข้าวไปซาวล้างน้ำปกติให้เรียบร้อยเลยค่ะ เสร็จแล้วใส่ทุกอย่างที่เราหั่นลงไปนะคะ พร้อมเครื่องปรุงที่เราเตรียมเอาไว้ คนทุกอย่างให้เข้าเนื้อกันค่ะ เสร็จแล้วเราก็หุงข้าวรอประมาณ สิบห้า นาที ข้าวสุกขึ้นสัญลักษณ์วอร์มแล้วเจ๊ปานจะรีบใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ ตั้งใจจะให้เป็นไข่ออนเซ็น อบเอาไว้อยู่ในหม้อประมาณ สี่ นาทีนะคะ ครบ สี่ นาทีแล้ว ตักไข่ขึ้นมาเลยค่ะ นำมาแช่น้ำเย็นนะคะ ข้าวกุนเชียงอบที่หุงเอาไว้ ตอนนี้ก็ร้อนระอุได้แล้วนะคะ ใช้ทัพพีคนให้ทุกอย่างเข้าเนื้อกันค่ะ ระหว่างเนื้อข้าวกับเครื่องต่างๆนะคะ ตอนนี้หอมอร่อยน่าทานมากๆเลยค่ะ ได้เวลาจัดจานพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เจ๊ปานก็จะใส่ลงไปในถ้วยแบบนี้ ได้รูปทรงข้าวอบสวยงามน่าทานค่ะ เสิร์ฟเหมือนภัตตาคารเลยนะคะ โรยต้นหอมหน่อย ทานกับน้ำปลาพริก ผักชี แตงกวา เท่านี้ก็อร่อยมากๆแล้วค่ะเพื่อนๆ ขั้นตอนง่ายๆแค่หุงข้าว ก็ได้ข้าวกุนเชียงอบน่าทานแล้วค่ะ ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ เจ๊ปานก็ลวกไข่ออนเซ็นเอาไว้ ตอกไข่แล้วเอามาโปะที่ข้าวเลยค่ะ รับรองเลยว่าครบห้าหมู่แน่นอน พร้อมเสิร์ฟอาหารจานหรู ทำง่ายในหม้อหุงข้าว ประหยัดแก๊สด้วยค่ะ แล้วก็มีข้าวส่วนที่เราจะเอาไปให้ลูกๆทานที่โรงเรียนได้ด้วยนะคะ ใส่กล่องเรียบร้อยเลยค่ะ มื้อเร่งด่วนของแม่บ้านอย่างเรานะคะ เผื่อให้คนในครอบครัวเอาไปทานที่ทำงานได้ด้วยค่ะ เจ๊ปานขอตัวไปทานข้าวอบกุนเชียงก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปาน สำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ